เชิญเข้ามาก่อนองค์หญิงแสนอ่อนโยนที่แห่งนี้คือปราสาทแห่งความฝันที่ไม่มีผู้ใดรับรู้ทั้งความสุขเศร้าทั้งความปวดร้าวทุกๆเรื่องที่ผ่านมาลืมไปซะผมจะให้เธอเคลิบเคลิ้มไปกับบทเพลงที่งามงดของผมเองนับหนึ่งเพื่อหลับตาลงซะ
ขอบคุณนะครับ
นับสองเพื่อปิดปากนั้นลงไป
ชอบที่สุดเลย
นับสามเพื่อปิดหูเธอเอาไว้
รักนะครับ
นี่เธอยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ใช่ไหมเสียงกรีดลองอ่านไพเราะพัดแผ่วในเก่าๆที่มันเริ่มส่งกลิ่นเหม็นปลุกเท็ดดี้ให้ตื่นขึ้นมา ถ้าเอาใบมีดเล่มนั้นออกมา ก็พร้อมสำหรับงานของพวกเรา มาให้ผมฉีกเธอไปจริงๆนะมาเต้นรำกันหน่อยไหม ในกำมือของผมผู้นี้เองไม่ว่าทางซ้ายหรือขวาเธอเห็นไหมบาดแผลที่แปลกและทนพวกนั้นกำลังผลิดอกออกมาอย่างงดงามชาสีแดงคล้ำน่าพิศวงและคุณขนมปังคิงมาเต้นระบำด้วยกันกับเพลงวันอันครืนเครงนี้ด้วยกันคาร์นิวัลแห่งการฉีกกระชากที่ไม่มีวันจบลงได้เริ่มขึ้นแล้วล่ะ <laughs> ท่านองค์หญิงที่ไร้เสื้อผ้าปิดบังทำไมกันถึงแสนงงมทำไมยังไม่รู้อะไรเสียเลยเรื่องที่จะไปพูดให้ใครฟังในสิ่งที่ไร้ผู้เห็นลืมไปซะแสดงความปรารถนาของเธอผ่านดวงตาแววใสคุณสินับหนึ่งเพื่อกินมันเข้าไป
อร่อยไหมครับ
นับสองรู้สึกแน่นท้องขึ้นมา
อยากทานอีกไหมเอ่ย
นับสามเพื่อสำรอกมันออกมานี่เธอก็เห็นมันเต็มตาใช่ไหมร่างกายที่อัปลักษณ์ของเธอนะดื่มด่ำน้ำกล้วยที่เน่าไปแล้วจมดิ่งสู่ความงุนงง
แหมงดงามจริงๆ
ถ้าตัดสินใจได้แล้วล่ะก็ ผมจะฉีกเธอเป็นชิ้นๆเอง หัวเราะตลอดไปเลยนะ มาบาครั้งกันหน่อยไหม ในความคิดผิดของผมเองตั้งแต่ข้างบนลงล่างเธอเห็นไหม ดูกองสักศพพวกนั้นมันกำลังเบ่งบานอย่างงดงามเจ้าแมวดำที่หัวเราะย่อใส่เด็กสาวออกมาอย่างพิสดารโลกใบนี้ที่เธอว่าโหดร้ายซึ่งเธอได้สร้างขึ้นมาคานิวาลแห่งการทำลายล้างที่ไม่มีวันจบลงยังคงมีเรื่อยไป <laughs> นี่ มันยังไม่พออีกหรือไงนะ มาเต้นรำกันหน่อยไหม ในกำมือของผมผู้นี้เองไม่ว่าทางซ้ายหรือขวาเธอเห็นไหมบาดแผลที่แปลกและทนพวกนั้นกำลังผลิดอกออกมาอย่างงดงามชาสีแดงคล้ำน่าพิศวงและคุณขนมปังคิงมาเต้นระบำด้วยกันกับเพลงหวานอันครืนเครงนี้ด้วยกันคานิวาลแห่งการฉีกกระชากที่ไม่มีวันจบลงได้เริ่มคืนแล้วล่ะ ขออำลาก่อนองค์หญิงแสนโง่งมจะไม่มีผู้ใดคิดถึงฉากจบของความรักอีกตลอดกาล <laughs>